สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำขั้นตอนการเข้ารับบริการทางทันตกรรม ที่โรงพยาบาลทันตกรรมจังหวัดยโสธรค่ะ โดยของเราจะเป็นแบบ one stop service เบ็ดเสร็จณจุดเดียว เพื่อความสะดวกรวดเร็วต่อผู้ที่เข้ามารับบริการทางทันตกรรมในจังหวัดยโสธรค่ะ โดยเราจะมีขั้นตอนการให้บริการทั้งหมดดังนี้ค่ะสำหรับจุดที่หนึ่งนะคะ ผู้ที่เข้ามารับบริการสามารถยื่นบัตรประชาชน เพื่อตรวจสอบสิทธิการรักษาและเปิดบัตรได้เลยค่ะ จุดที่สองนะคะ ผู้ที่เข้ารับบริการ ให้วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง พร้อมแจ้งประวัติการแพ้ยา โรคประจำตัวแก่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนั่งรอเข้ารับบริการที่จุดนั่งรอด้านหน้าค่ะ จุดที่สาม ผู้เข้ารับบริการสามารถยื่นบัตรเพื่อรับยาชำระค่าบริการตามสิทธิการรักษาและรับบัตรนัดได้ที่นี่เลยค่ะ ในจุดที่สี่ กรณีที่ทันตแพทย์มีการนัดหมายติดตามอาการผ่านทางระบบ Telemed ช่องนี้จะมีการให้การดูแลในเรื่องของการลงแอปพลิเคชันหมอพร้อม และสอนวิธีการใช้งานค่ะ และเราจะดำเนินการเรื่องการนัดหมาย เมื่อเสร็จสิ้นแล้วผู้ที่เข้ามารับบริการสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะสำหรับการให้บริการทางโรงพยาบาลของเรามีการให้บริการทั้งงานทันตกรรมพื้นฐานได้แก่ อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินน้ำลาย และงานทันตกรรมเฉพาะทางได้แก่ ทันตกรรมจัดฟัน ทันตกรรมรากเทียม ทันตกรรมสำหรับเด็ก การรักษารากฟัน การทำครอบฟัน และงานศัลยกรรมช่องปากค่ะ โดยเราเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นอกเวลาในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม ค่ะ โรงพยาบาลทันตกรรมยโสธรยินดีให้บริการค่ะ